สวัสดีจ้ามื้อนี้สาวอีสานบ้านทุ่งนะจ้าก็สิมาเฮ็ด ส้มปลานิลสู่กินนะจ้าอันนี้ก็สิเป็นปลานิลที่โต พอดีนี่นะจ้านี่ เฮาก็สิเอามาบั้งล้างทำความสะอาดขอดเกล็ดตัดหัวออกเรียบร้อยมาบั้ง ขั้นตอนแรกนะจ้าเดี๋ยวเฮาก็สิเอา เกลือนี่ลงไปหมักซะก่อน เอาใส่เกลือลงไป จะใส่หลายเด้อจ้าใส่เบิ่งปริมาณมันพอดีให้มันทั่วถึงกัน คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน มันจังสิบ่ได้เค็มหม้องใดหม้องหนึ่ง อันนี้เราเอาทัพพีนี่ซอยคนก่อนนะจ๊ะเพราะว่ามันมีก้างมันสิปักมือ เกลือเป็นก้อนเขาก็เอาออกไปซะ เอาให้มันเข้าถึงเนื้อปลา อย่าให้มันเกลือข่อนหม้องใดหม้องหนึ่งมันก็สิเค็ม แล้วก็ คลุกให้มันเข้าตัวปลา คลุกให้มันเข้าไปเลยนะจ๊ะเนาะ พอเราใส่เกลือลงไปแล้วเอาให้มันเข้าเนื้อปลาเนื้อหยังแล้วนะจ๊ะเราก็สิตามด้วยกระเทียม นี่เราก็เป็นกระเทียมที่เราตำละเอียดไว้แล้ว ใส่ลงไปเลย แล้วก็สิตามด้วยข้าวเหนียวนะจ๊ะอันนี้ก็สิเป็นข้าวเหนียวเฮานี่ นึ่งสุกแล้วเฮาก็เอาน้ำใส่จักหน่อยให้มันแตกเป็นเม็ดดีแบบนี้ สูตรสาวอีสานบ้านทุ่งนี่เพิ่นก็สิใส่ใบมะกรูดลงไปนำนะจ๊ะเฮาก็ใส่ข้าวเหนียวลงไป ข้าวเหนียวนี่มันจะเป็นตัวที่เฮ็ดให้ส้มปลาของเฮานี่มันส้มนะจ๊ะ เฮาก็คนให้คลุกเคล้าให้มันเข้ากันดีๆ เพราะว่ามันเป็นก้างเนาะเฮาก็ย้านก้างปักมือเฮาก็เอาทัพพีนี่ล่ะคนเอา คนให้มันเข้าเนื้อปลา บ่คนให้มันเข้ากันดีแล้วเนาะจ้ะเฮาก็สิ เอาใส่ กระปุกหรือภาชนะปิดฝาไว้นี่จัก2มื้อ3มื้อนี่มันก็เป็นละ อากาศบ้านเฮานี่มัน ร้อนเนาะจ้ะเนาะประมาณจัก2มื้อ3มื้อนี่เฮาก็เอาออกมาปิ้งมาทอดกินได้แล้ว บ่ยากเนาะจ้ะเฮ็ดกินง่ายๆจั่งซี้ล่ะ บัดตอนทอดเนี่ยจ้ะเราก็เอาปลาลงไปทอดบัดใบมะกรูดนี่เราก็เอาไว้ทอดกินกับก็ได้ เราสิใส่ใบมะกรูดลงไปเพราะว่ามันจะจั่งสิได้หอม ดับกลิ่นคาวได้พร้อม นี่จ้ะ ก็ส่ำนี่ล่ะ บ่ได้ยากแจะเบิ่งก็ได้ว่ามันเค็มบ่ แตะๆลิ้นเบิ่งก็รู้แล้ว พอดี นี่จ้ะ ทีนี้เราก็สิเอาไปตักใส่ภาชนะปิดฝาไว้เด้อจ้ะเนาะจัก3 มื้อพู้นละเราจั่งสิเอามาทอดกัน